ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Livestream Escape from Hotel Izanami ครับ เรื่องราวของเกมนี้เริ่มต้นขึ้นที่เรื่องเล่าตำนานเมือง เมื่อ สิบห้า ปีก่อน เดิมทีพื้นที่นี้เคยถูกสร้างเป็นสวนสนุก ที่ชื่อแฟนตาซีแลนด์ แต่ด้วยทำเลที่ไม่ดีก็ทำให้สวนสนุกนี้ต้องปิดตัวลง โรงแรมอิซานามิที่ตั้งอยู่ข้างในก็ล้มละลายไปด้วย เจ้าของโรงแรมที่จ่ายหนี้ไม่ไหว จึงฆ่าลูกสาวตัวเองแล้วฆ่าตัวตายตามเพื่อหนีปัญหา ภายหลังสวนสนุกที่ถูกทิ้งร้างนี้ก็ถูกทุบทิ้ง แต่ใครก็ตามที่ก้าวเข้าไปในโรงแรมแห่งนี้ต่างก็ต้องพบกับความโชคร้าย บางก็บาดเจ็บ บางก็ต้องตายเพราะอุบัติเหตุ บางคนก็กลายเป็นบ้า ทำให้ถึงแม้สวนสนุกจะถูกทำลาย แต่โรงแรมร้างยังคงตั้งอยู่ที่เดิม ความน่ากลัวของมันถูกเล่าลือต่อกัน ว่ากันว่ามีคนเห็นวิญญาณเจ้าของโรงแรมยังคงวนเวียนอยู่ที่ชั้นสาม และใครก็ตามที่กล้าเข้าไปจะต้องถูกสาป นี่จึงเป็นสถานที่ที่น่าสนใจสำหรับนานะซากุระอิ สตรีมเมอร์สาวที่ต้องการหาคอนเทนต์เพื่อเพิ่มผู้ติดตามเธอจึงชวนมิโอะอิโคมะและอาซึสะชิราอิชิมาสำรวจโรงแรมร้างที่ว่ากันว่าเฮี้ยน ข้างในมืดสนิท บรรยากาศน่ากลัว ทั้งสามคนจึงต้องใช้ไฟจากมือถือส่องดูทาง แต่ก่อนที่พวกเธอจะตรงขึ้นไปชั้นสามเพื่อพิสูจน์ข่าวลือ มิโอะก็สังเกตเห็นชุดมัสคอตหน้าตาน่ากลัวยืนอยู่ในตู้โชว์ แต่เมื่อมิโอะหันกลับมาอีกทีเพื่อนๆก็ไม่อยู่แล้ว เธอเลยเดาว่านานะกับอาซึสะน่าจะขึ้นชั้นสามไปโดยไม่รอเธอ เธอจึงโทรหาอาซึสะ กลายเป็นว่านานะรีบขึ้นชั้นสามไปก่อนเพื่อถ่ายวิดีโอ จนพลัดหลงกับอาซึสะที่ชั้นสอง แต่อาซึสะที่ภายนอกดูเป็นสาวมั่นกลับกลายเป็นคนที่กลัวผีที่สุดในสามคนนี้ มิโอะเลยบอกให้เธอยืนอยู่เฉยๆ เดี๋ยวเธอจะขึ้นชั้นสองไปหาเอง
な、何？
あ、明かりが。あずさちゃん。
ねえ、ミオって今誰かと一緒にいるの？
ううん、私一人。
じゃあ今一瞬明かりがついた時に後ろにいたのは誰？
ちょ、ちょっとあずさちゃん、やめてよ。怖がらせないでよ。ほ、ほら、誰もいないって。
で、でも今確かに。やっぱり何かいるって。
落ち着いて、あずさちゃん。
หลังจากซ่อนตัวในห้องจนรอดจากมัสคอตมาได้มิโอะก็ตั้งใจจะขึ้นไปชั้นสองเพื่อหาอาซึสะตามแผนเดิมแต่ประตูห้องกลับเปิดไม่ออกแถมบริเวณล็อกกุญแจยังมีแผ่นเหล็กมาปิดไว้อีกด้วยเธอเลยเริ่มสำรวจส่วนต่างๆของห้องแต่ตอนที่เธอสำรวจช่องระบายในห้องน้ำกลับมีเส้นผมจำนวนมหาศาลพุ่งขึ้นมาพันเธอไว้อย่างผิดธรรมชาติ โชคดีที่ในห้องนั้นมีกรรไกรอยู่ด้วยเธอจึงใช้มันตัดเส้นผมและรอดออกมาได้ นอกจากนี้ในกองเส้นผมยังมีไขควงติดอยู่อีกด้วยเธอจึงใช้มันขันแผ่นเหล็กที่ปิดตัวล็อกประตูออกแล้วเดินทางไปหาอาซึสะที่ชั้นสองต่อ มิโอะโทรหาอาซึสะอีกครั้งเพื่อเช็คตำแหน่งของเธออาซึสะบอกว่าหลังจากเห็นมาสคอตอยู่ข้างหลังมิโอะเธอก็ตกใจกลัวและวิ่งหนีไปหลบในห้องห้องหนึ่งซึ่งเธอก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือห้องไหนมิโอะเลยบอกให้อาซึสะแง้มประตูออกมาแล้วเดี๋ยวเธอจะรีบไปหาแต่อาซึสะก็เปิดประตูไม่ได้เหมือนมีอะไรมาวางขวางประตูอยู่ที่ด้านนอก มิโอะเลยบอกให้อาซึสะค่อยๆทบทวนอีกครั้งหนึ่งว่าเธออยู่ที่ไหนจนได้ความว่าเธออยู่ที่ห้องหัวมุม มิโอะเลยตามเบาะแสไปและพบว่ามีซากเพดานถล่มลงมาขวางห้องสองศูนย์หนึ่งที่อาซึสะอยู่เธอเลยพยายามเอาซากเพดานออกแต่มันก็อันตรายเกินไปมิโอะเลยเปลี่ยนแผนเป็นจะหาทางพังกำแพงห้องที่อยู่ติดกันระหว่างนั้นก็ให้อาซึสะสำรวจในห้องไปพลางๆก่อน หลังจากได้ค้อนจากห้องซักรีดและกุญแจในตู้เซฟห้องสองศูนย์หก มิโอะก็กลับไปหาอาซึสะแต่อาซึสะที่อยู่ในห้องน้ำกลับเปิดประตูไม่ได้เพราะน้ำที่อยู่ๆก็ท่วมขึ้นมาแต่ด้วยความช่วยเหลือของมิโอะทำให้อาซึสะสามารถเคลียร์ช่องระบายน้ำที่อยู่ไกลๆและเปิดประตูออกมาได้สำเร็จ ซึ่งอาซึสะบอกว่าที่เธอพยายามทำเป็นเข้มแข็งก็เพราะกลัวว่านานะจะไม่ชอบเธอ พอคุยกันจบทั้งสองคนก็ลองโทรหานานะแต่มือถือของพวกเธอกลับไม่มีสัญญาณเอาดื้อๆมิโอะเลยเดาว่านานะน่าจะขึ้นไปถ่ายวิดีโอที่ชั้นสามทั้งสองคนเลยออกเดินทางกันต่อแต่หลังจากขึ้นชั้นสามมาได้แป๊บเดียวเพดานก็ถล่มลงมาทับบันไดทำให้ทั้งคู่ไม่สามารถย้อนกลับทางเดิมได้และถูกมัสคอตวิ่งไล่อีกครั้งทำให้พวกเธอต้องรีบหานานะให้เจอ จนกระทั่งทั้งคู่เดินเข้ามาในห้องสามศูนย์แปดและได้เจอกับการจัดฉากพร้อมตั้งกล้องทำให้ทั้งคู่สงสัยว่าเรื่องราวทั้งหมดที่กำลังเจออาจเป็นแผนการแกล้งทั้งสองคนเพื่อทำคอนเทนต์ของนานะก็ได้ หลังจากนั้นพวกเธอจะได้ยินเสียงนานะร้องออกมาจากห้องซักรีดของชั้นสามที่ถูกล็อกด้วยรหัสผ่านแต่ทั้งสองฝ่ายกลับสื่อสารกันไม่เข้าใจเหมือนนานะจะพูดถึงการถ่ายทอดสดอะไรสักอย่าง พวกเธอเลยเปิดมือถือที่ก่อนหน้านี้ไม่มีสัญญาณและพบว่านานะกำลังถูกตู้ทับอยู่ในไลฟ์แต่มาสคอตก็ปรากฏตัวอีกครั้งทำให้มิโอกับอาซึสะต้องหนีออกมาและต้องหาทางช่วยนานะผ่านช่องคอมเมนต์จนนานะสามารถใช้แฉลงที่อยู่ใกล้ๆดึงชั้นมาค้ำตู้และหนีออกมาได้สำเร็จ แต่พวกเธอก็ยังไม่สามารถเปิดประตูห้องที่นานะอยู่ได้อยู่ดีนานะเองก็ไม่สามารถเปิดจากด้านในได้เช่นกันแต่ระบบรักษาความปลอดภัยของล็อกประตูค่อนข้างแย่ทำให้เราสามารถกดเดาๆเอาได้จนประตูเปิดทั้งสามคนจึงกลับมาร่วมกลุ่มกันอีกครั้งซึ่งนานะก็ยอมรับว่าเดิมทีเธอร่วมมือกับเพื่อนเพื่อจัดฉากแกล้งมิโอะกับอาซึสะจริงๆแต่เธอไม่รู้เรื่องตัวมาสคอตถือมีดที่วิ่งไล่ทั้งสองคนเลย แถมเพื่อนที่นัดเจอกันในห้องซักรีดยังไม่มาอีกด้วยซึ่งนานะบอกว่าเป็นไปไม่ได้ที่เพื่อนของเธอจะเป็นคนในชุดมาสคอตเพราะเพื่อนของนานะเป็นผู้หญิงที่ตัวเล็กกว่ามิโอะกับอาซึสะซะอีกและถ้ามีมาสคอตถือมีดไล่ฆ่าคนอยู่จริงเพื่อนของนานะก็กำลังตกอยู่ในอันตรายพวกเธอเลยตั้งใจจะออกตามหาแต่ทันทีที่ออกมาจากห้องซักรีดพวกเธอก็เจอมาสคอตวิ่งไล่อีกครั้งหลังจากรอดมาได้ทั้งสามคนก็เริ่มหาทางกลับลงไปชั้นล่างแต่ประตูหนีไฟไม่สามารถเปิดได้เหมือนมีอะไรรั้งลูกบิดเอาไว้อยู่แต่อาซึสะก็ยังพยายามกระแทกประตูจนประตูม้วนหล่นลงมาทับขาของเธอ ถึงจะไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อาซึสะก็ไม่สามารถหลุดออกมาได้มิโอะกับนานะเลยใช้ข้อเหวี่ยงที่เจอในห้องสามศูนย์แปดเก็บประตูม้วนกลับขึ้นไป หลังจากนั้นพวกเธอก็ตั้งใจจะกลับไปที่ห้องซักรีดที่อยู่ติดกับบันไดหนีไฟ เพื่อดูว่าทำไมประตูถึงเปิดไม่ได้แต่หน้าต่างในห้องซักรีดก็ฝืดเกินกว่าจะเปิดได้เหมือนกันพวกเธอเลยสำรวจต่อจนเจอกุญแจของห้องสามศูนย์สองในห้องสามศูนย์สามกลุ่มของมิโอะใช้กระป๋องน้ำมันที่เจอในห้องสามศูนย์สองฉีดบานหน้าต่างทำให้สามารถเปิดได้และใช้เศษกระจกที่เจอในห้องสามศูนย์สองอีกเช่นกันตัดเทปที่พันลูกบิดออกทำให้ทั้งสามคนออกมาถึงบันไดหนีไฟนอกตัวอาคารได้ในที่สุดแต่ระหว่างลงมาชั้นล่างนานะจะสังเกตเห็นหมวกของเพื่อนวางอยู่บนเครื่องคอมเพรสเซอร์ซึ่งเราจะสามารถใช้ขาตั้งกล้องที่เจอในห้องสามศูนย์แปดที่นานะจัดฉากไว้เขี่ยหมวกให้หล่นลงไปชั้นล่างได้แต่หากไม่ทำหลังจากที่กลับเข้าไปในตัวอาคารอีกครั้งที่หน้าลิฟต์ชั้นสอง นานะจะเห็นเงาเพื่อนของเธอและเข้าไปคุยด้วยแต่อยู่ๆเงานั้นก็หายไปกลายเป็นมาสคอตที่ลากนานะเข้าไปฆ่าในลิฟต์แทนก่อนจะขึ้นลิฟต์กลับมาฆ่ามิโอะกับอาซึสะซ้ำอีกครั้งทำให้สาวๆตายหมดทั้งสามคนและเกิดเป็นคำสาปใหม่ที่ว่ากันว่าหากใครได้รับเมลจากผู้หญิงสามคนนี้จะต้องหายตัวไปอย่างเป็นปริศนา แต่หากว่าเราใช้ขาตั้งกล้องเขี่ยหมวกลงมาได้ทั้งสามคนจะตามลงมาเก็บหมวกที่ชั้นล่างและพบว่าในหมวกนั้นเลอะเลือดและเต็มไปด้วยหนอนทำให้นานะเป็นห่วงเพื่อนยิ่งกว่าเดิมแต่อาซึสะก็เริ่มต่อว่านานะเพราะยังเชื่อว่าทั้งหมดเป็นแผนที่นานะเตรียมไว้แกล้งพวกเธอ แต่นานะยืนยันว่าเธอไม่ได้ทำและสตรีมเมอร์ตัวเล็กๆแบบเธอคงไม่สามารถเตรียมการแกล้งที่ใหญ่ขนาดนี้ได้ ซึ่งทั้งคู่ก็สงบลงหลังจากที่มิโอะพูดเรียกสติและออกสำรวจกันต่อ แต่เมื่อลงมาถึงประตูชั้นหนึ่งพวกเธอก็พบว่ามีเส้นผมจำนวนมากกั้นทางเข้าออกของโรงแรมเอาไว้อย่างผิดธรรมชาติอาซึสะที่ไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วเลยคิดจะพยายามแทรกตัวออกไปให้ได้แต่มิโอะก็ห้ามเอาไว้เพราะถ้ามาสคอตตามมาเจอเข้าพวกเธอจะไม่มีทางหนีได้เลยนานะเลยเสนอให้ใช้ทางเข้าออกของลานจอดรถใต้ดินแทนแต่ตรงนั้นก็มีเส้นผมขวางอยู่เหมือนกัน พอเห็นแบบนี้อาซึสะก็เริ่มโทษนานะอีกครั้งแต่ก็ได้มิโอะพูดดึงสติกลับมาเหมือนเดิมซึ่งเธอเชื่อว่านี่ไม่มีทางเป็นการจัดฉากของนานะแน่แล้วเล่าเรื่องเส้นผมที่ขยับได้อย่างผิดธรรมชาติที่เธอเจอในห้องน้ำให้ทั้งคู่ฟังตอนนี้ทั้งสามคนเลยน่าจะกำลังเผชิญหน้ากับบางสิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่าการจัดฉากแกล้งกันสิ่งสำคัญที่สุดจึงเป็นการหาทางออกจากโรงแรมให้ได้ซึ่งมิโอะก็ออกความเห็นว่าพวกเธอน่าจะไปสำรวจห้องออฟฟิศเพื่อจะเจอเบาะแสอะไรเพิ่มเติม แต่ประตูห้องออฟฟิศถูกล็อกเอาไว้นานะเลยเสนอให้ลองไปดูห้องที่อยู่เหนือห้องออฟฟิศเผื่อว่าพวกเธอจะหาทางเข้าจากด้านบนได้ถึงแม้นี่จะเป็นวิธีที่อันตรายแต่พวกเธอก็ไม่มีทางเลือกอื่น ระหว่างทางทั้งสามคนจะได้เห็นวิญญาณของเด็กผู้หญิงเดินเข้าไปในห้องสองศูนย์สี่ซึ่งเป็นห้องที่อยู่เหนือออฟฟิศพอดี และได้เห็นแสงเงาแปลกๆที่ดูเหมือนมีการฆาตกรรมเกิดขึ้นในห้องน้ำแต่เมื่อมิโอะเดินเข้าไปดูในห้องน้ำกลับว่างเปล่ามีแค่กุญแจห้องออฟฟิศตกอยู่ในนั้น พวกเธอเลยเดินทางกลับไปที่ห้องออฟฟิศตามแผนเดิมที่มุมซ้ายสุดของห้องจะมีเครื่องสำหรับส่งข้อความผ่านท่อไปยังห้องต่างๆแต่หลอดขวาสุดจะเสียอยู่และมีสายเปียโนหลุดออกมาตรงนี้เราจะต้องเลือกว่าจะแก้ puzzle หรือจะดึงสายเปียโนหากดึงสายเปียโนจะเข้าสู่ฉากจบที่สองทันทีมิโอะจะปิ๊งไอเดียขึ้นมาว่าพวกเธอสามารถเอาสายเปียโนไปขึงไว้ใกล้ๆทางออกเพื่อวางกับดักเจ้ามัสคอตได้อย่างน้อยก็น่าจะพอถ่วงเวลาได้บ้างทั้งสามคนเลยกลับไปขึงสายเปียโนแล้วนานะก็เริ่มแหวกเส้นผมเพื่อเปิดทางออกแต่ไม่นานมัสคอตก็มาถึงอาซึสะเลยยอมเสียสละเป็นคนวิ่งไปล่อให้มัสคอตเดินเข้ามาโดนสายเปียโน หัวของมันถูกตัดขาดแล้วแน่นิ่งไป นานะกับมิโอะเลยออกจากโรงแรมได้สำเร็จแต่เส้นผมก็ค่อยๆกลับมาที่ทางออกอีกครั้งทำให้อาซึสะออกมาไม่ทันและโดนมัสคอตที่ไร้หัวลุกขึ้นมาฆ่า ทั้งนานะและมิโอะร้องไห้อยู่หน้าโรงแรมจนเช้ารู้ตัวอีกทีทางเข้าก็ไม่มีเส้นผมขวางทางไว้แล้วทั้งสองคนเลยกลับเข้าไปตามหาอาซึสะแต่ที่นั่นกลับไม่มีร่องรอยของเธออยู่เลยทำให้สุดท้ายทั้งสองคนก็ต้องยอมกลับบ้านไปแต่อาซึสะกลับมาเคาะประตูขอให้มิโอะเปิดประตูให้ในวันต่อมา
ミオ、開けて、私よ。
あずさちゃん？
ミオ、開けて、私よ。
ま、待って、い、今すぐ開けるから。
ミオ、開けて、私よ。
そ、そんなに叩かなくても。
ミオ、開けて、私よ。
ちょ、ちょっと。
ミオ、開けて、私よ。
あ、あずさちゃんだよね。あ、あずさちゃん。
どうして。
え？あずさちゃん？
どうして、どうして、どうして、どうして。
ね、ねえ、あずさちゃん。
どうして置いていったの？どうして。
ご、ごめんなさい、ごめんなさい。あずさちゃん。い、いない。
ずっと一緒。
ในห้องออฟฟิศหากว่าเรากดปุ่มส่งข้อความตามเครื่องหมายที่เราเห็นในลิ้นชักเราจะได้กิ่งซาคากิกลับมา ตามด้วยการใช้บันไดที่เราเจอในลานจอดรถชั้นใต้ดินปีนขึ้นไปที่หิ้งพระเพื่อปักกิ่งซาคากิลงไปในแจกันแล้วเราจะได้เทปคาสเซ็ตที่ซ่อนอยู่ข้างในหิ้ง ซึ่งโดยอายุของทั้งสามคนพวกเธอไม่รู้ว่าเทปคาสเซ็ตคืออะไรแต่อาซึสะยังพอมีความรู้อยู่บ้าง พวกเธอเลยกลับขึ้นไปที่ห้องสามศูนย์สามเพื่อใช้วิทยุในห้องนั้นฟังเทปที่ได้มาทำให้ได้รู้ว่าเจ้าของโรงแรมนี้โทษว่าพนักงานทำให้ลูกของเขาต้องตายและเอามีดไล่ทำร้ายพนักงานในโรงแรมเพื่อแก้แค้นให้ลูกแต่ถ้าเอาข้อมูลจากหนังสือพิมพ์มาประกอบกับคำพูดของพนักงานเจ้าของโรงแรมน่าจะเสียสติแล้วฆ่าลูกของตัวเองซะมากกว่า สิ่งที่อยู่ในชุดมาสคอตเปื้อนเลือดจึงเป็นวิญญาณของเจ้าของโรงแรมนั่นเอง ส่วนวิญญาณเด็กผู้หญิงที่พวกเธอเห็นที่หน้าห้อง สองศูนย์สี่ ก็คือวิญญาณของลูกสาว ทั้งสามคนเลยกลับไปที่ห้อง สองศูนย์สี่ อีกครั้ง และซ่อมกล่องดนตรีที่พ่อซื้อให้ลูกสาว โดยอะไหล่ที่เจอในห้องออฟฟิศกับร้านขายที่อาซึสะเจอในลำโพงของวิทยุ แต่ตอนที่พวกเธอกำลังไขกล่องดนตรี มาสคอตก็เดินเข้ามาพอดี โชคดีที่วิญญาณของเด็กผู้หญิงก็ปรากฏตัวเช่นกัน และพามาสคอตที่เป็นพ่อของเธอเดินจากไป ทำให้ร่างของมาสคอตล้มลง กลายเป็นแค่ชุดหมูว่างเปล่านอนอยู่กับพื้น พอเห็นภาพนั้นอาซึสะก็ร้องไห้ เพราะวิญญาณของทั้งคู่ต่างก็ติดอยู่ในโรงแรมแห่งนี้ แต่พวกเขากลับไม่เคยหากันเจอ และเหตุผลที่ทำให้อาซึสะซึ้งกับเรื่องนี้เป็นพิเศษ เพราะมันทำให้เธอนึกถึงชีวิตของตัวเองด้วย อาซึสะเล่าว่าหลังจากที่พ่อกับแม่หย่ากัน อาซึสะก็อยู่กับแม่มาตลอด จนกระทั่งวันหนึ่งพ่อก็ฆ่าพี่สาวของเธอแล้วฆ่าตัวตายตาม แต่เธอจำอะไรได้ไม่มากนัก เพราะตอนนั้นเธอเพิ่งห้าขวบ ในวันเดียวกันกับที่เกิดเหตุ อาซึสะที่อยู่บ้านคนเดียวก็เหลือบไปเห็นประตูตู้เสื้อผ้าแง้มอยู่ ด้วยความสงสัยเธอเลยเดินเข้าไปดู แต่ก็มีมือยื่นออกมาและพยายามจะดึงเธอเข้าไป แต่อาซึสะก็สะบัดหลุดมาได้ ทำให้เธอกลัวผีมาตั้งแต่นั้น ซึ่งเธอก็คาใจมาตลอดว่านั่นอาจเป็นมือของพี่สาวที่กำลังขอให้เธอช่วยอยู่ก็ได้ ซึ่งถ้าดูตามเอกสารที่เราเจอในเกมแล้ว มีความเป็นไปได้มากที่อาซึสะจะเป็นลูกของเจ้าของโรงแรมจริงๆ เพราะมีการระบุในข่าวว่าลูกสาวที่ถูกฆ่าเป็นลูกคนโต ซึ่งหากย้อนไปในวันนั้นเมื่อ สิบห้า ปีก่อน ลูกสาวเจ้าของโรงแรมถูกระบุว่ามีอายุ เจ็ด ขวบ ส่วนอาซึสะมีอายุ ห้า ขวบ แต่เรื่องนี้ก็ไม่ได้ถูกสรุปเอาไว้อย่างเป็นทางการครับ หลังจากนั้นหากเราเลือกให้ทั้งสามคนออกมาจากโรงแรม เราจะได้รู้ว่าเพื่อนของนานะมาตามที่นัดเอาไว้ แต่เธอกลับหานานะไม่เจอ เหมือนว่าไปโผล่กันคนละมิติ ทั้งสามคนไม่มีใครพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในโรงแรม เหมือนว่าพวกเธอไม่อยากยอมรับว่ามันเป็นเรื่องจริง ก่อนที่จะแยกย้ายกันกลับบ้านไป ซึ่งจะเป็นฉากจบที่สามของเกมครับ
あんなこと現実に起こるなんてまだ信じられないよ。でも本当にみんな無事でよかった。うん。あ、シャンプー倒しちゃった。ダメだな。やっぱりすごく疲れてる。お風呂から上がったらすぐ寝なきゃ。うん。
おーい。遊ぼう。
それでは次のニュースをお伝えします。昨夜未明から N 県在住のにじゅう代女性さんめいが行方不明になっていることが分かりました。警察の発表によりますと、行方不明となっているのは生駒美代さん、桜井奈々さん、白石あずささんのさんめいで、昨夜にじゅうさんじごろ、N 県内のコンビニの防犯カメラにさんにんと特徴の似た人物が映っていたのを最後に、それ以降の足取りがつかめていないとのことです。知人らの証言により、さんにんは N 県都貝塚にある現在は利用されていないホテルへと肝試しに向かっていたとのことから、警察ではさんめいがこの近辺で何らかの事件に巻き込まれた可能性が高いとみて、周辺地域に十分な警戒を求めるとともに、慎重に捜査を進めていくとのことです。また、N 県警察では県警ホームページにて専用のフォームを作成し、こちらの女性さんめいに関する情報提供を呼びかけています。
หลังจากที่เราซ่อมกล่องดนตรีและปลดปล่อยวิญญาณคู่พ่อลูกได้สำเร็จ เราจะสามารถเล่นต่อได้โดยการเดินวนเวียนอยู่แถวหน้าตู้กดน้ำชั้นหนึ่ง พวกเธอจะพบว่าอยู่ๆตู้กดน้ำเก่า สิบห้า ปี ที่ไม่น่าจะมีไฟฟ้า อยู่ๆก็สามารถใช้งานได้ นานะที่คิดพิเรนเลยตั้งใจจะกดน้ำมาดื่ม แต่เธอกลับไม่มีเงิน เธอเลยเอาไม้คีบถ่านที่เจอที่ชั้นใต้ดิน มาพันด้วยเทปที่เจอในห้อง สามศูนย์แปด มาทำเป็นไม้เซลฟี่มองหาเหรียญที่ตกอยู่ใต้เครื่องกดน้ำแต่สิ่งที่เธอได้กลับไม่ใช่กระป๋องน้ำ แต่เป็นหัวของตุ๊กตาแทน และเมื่อสำรวจที่ชุดมัสคอต พวกเธอจะเจอกับกุญแจที่สามารถเปิดลิ้นชักในห้องออฟฟิศได้ และได้เจอกับร่างของตุ๊กตาที่ถูกเก็บเอาไว้ในกล่องไม้ ซึ่งก็แปลกที่จะมีใครเอาหุ่นมาเก็บไว้ในที่แบบนี้ แต่มิโอกลับพูดขึ้นมาว่าเด็กๆบอกเธอว่าหุ่นตัวนี้ถูกขโมยมา ทำให้นานะกับอาซึสะพากันงงว่ามิโอพูดถึงเด็กไหน กลายเป็นว่าตั้งแต่เข้ามาในโรงแรมนี้มิโอก็มองเห็นวิญญาณเด็กๆมาตลอด แต่เธอไม่ได้เอะใจว่าเป็นผี เพราะคิดว่าเพื่อนๆก็เห็นเหมือนกัน พวกเธอเลยวิ่งหนีออกมาจากห้อง นอกจากนี้ในลิ้นชักยังมีหนังสือพิมพ์ที่พูดถึงการค้นพบโครงกระดูกจำนวนมากในพื้นที่สวนสนุก ทำให้ผู้คนลือกันว่าพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ต้องสาปอีกด้วย และยังมีภาพของตุ๊กตาที่ระบุว่าเป็นของเซ่นไหว้ศาลเจ้า พวกเธอจึงเชื่อว่าเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นที่นี่เกิดจากวิญญาณของเด็กๆและบางทีการเอาตุ๊กตากลับไปคืนที่ศาลเจ้าอาจจะช่วยปิดผนึกวิญญาณเหล่านั้นได้ ทั้งสามคนจึงเดินทางไปหลังโรงแรมตามที่ถูกเขียนไว้ในเอกสาร และได้เจอกับบันไดที่พาลงไปชั้นใต้ดิน และที่จุดในสุด พวกเธอจะได้เจอกับศาลเจ้าที่ว่างเปล่า หลังจากวางตุ๊กตาลงไปแล้ว จุดนี้จะแยกออกเป็นสองฉากจบ ขึ้นกับสิ่งที่เราทำก่อนจะวางตุ๊กตาครับ หากว่าเราทำเครื่องหมายตามทางด้วยสีเทียนที่เจอในห้อง สามศูนย์ห้า เมื่อวางตุ๊กตาลงไปถ้ำจะเริ่มถล่ม ทั้งสามคนจึงรีบหนีออกมา แต่มิโอะจะพลัดหลงกับทุกคน เพราะเด็กๆอยากได้เธอไปอยู่ด้วย พอรู้ตัวว่ามิโอะหายไป นานะก็คิดจะกลับไปช่วยเธอ แต่สุดท้ายเธอก็ยอมหนีออกมากับอาซึสะ แต่กลับมีมือดึงขาของทั้งคู่เอาไว้ ทำให้ทั้งสามคนตายอยู่ในถ้ำ และกลายเป็นข่าวคนหายเหมือนฉากจบก่อนหน้านี้ แต่หากว่าเราทำเครื่องหมายตามทางด้วยสีสเปรย์เรืองแสงที่เจอในห้อง สองศูนย์หนึ่ง ที่อาซึสะเคยเกือบจมน้ำ จะพาไปสู่ฉากจบที่ห้า หลังจากที่ถ้ำถล่ม ทั้งสามคนจะไม่หลงกัน แต่วิญญาณของเด็กๆจะมาดึงมิโอะเอาไว้ อาซึสะกับนานะจึงปาของที่พวกเธอมีใส่วิญญาณพวกนั้น ซึ่งของสี่ชิ้นที่วิญญาณเด็กๆรับไปเป็นของเล่นแทนตัวมิโอะ ก็คือกระป๋องสีสเปรย์จากห้อง สองศูนย์หนึ่ง กล้องวิดีโอจากห้อง สามศูนย์แปด หมวกของเพื่อนนานะ และสีเทียนจากห้อง สามศูนย์ห้า หลังจากวิญญาณเด็กๆยอมปล่อยมิโอะ ทั้งสามคนก็หนีออกมาได้สำเร็จ ก่อนที่ทางลงชั้นใต้ดินจะถล่มไป เพื่อนของนานะมาที่โรงแรมแต่หานานะไม่เจอ ทั้งสามคนไม่มีใครพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นแบบเดียวกันกับในฉากจบที่สาม เมื่อกลับมาถึงบ้านมิโอะก็หมดแรงและหลับไปเลยโดยไม่ได้อาบน้ำ หลังจากนั้นในวันต่อมา นานะกับอาซึสะจะมาหามิโอะที่บ้าน เป็นการตอกย้ำว่าเรื่องราวเหนือธรรมชาติที่พวกเธอเจอได้เกิดขึ้นจริงๆ รูปที่ถ่ายทั้งหมดกลายเป็นแค่ภาพสีดำ ไลฟ์ตอนที่นานะถูกตู้ทับหายไป และไม่มีใครรู้เรื่องการไลฟ์ครั้งนี้เลย ถึงอย่างนั้นนานะก็ยังเดินหน้าคิดคอนเทนต์ที่จะเอามาลงช่องต่อไป แต่ครั้งนี้ขอเป็นคอนเทนต์ธรรมดาที่ไม่ต้องเสี่ยงตายบ้าง มิโอะเลยเสนอให้แข่งกันใช้ตะเกียบคีบถั่วภายใน สามสิบ วินาที และนั่นก็คือตอนจบ Good Ending ของเกมนี้ครับ
そういえばさ、こんな話知ってる？何？都市伝説なんだけどね、ホテルに眠る呪われた人形っていうのがあるんだ。また都市伝説？どんな話？あ、気になる？別に、いいから早く教えてよ。 <laughs> 簡単に言うとね、とあるホテルには呪われた人形ってのが置いてあってね。その人形に気に入られた人はホテルを訪れると取り込まれて殺されちゃうって話。またそんな話、どこで聞いてくるのよ。どこだったかな。でね、そのホテルの建ってる土地ってのがさ、昔、飢饉かなんかで間引きされた子供の亡骸を捨てに来る場所だったんだって。ええー。
本当だよ。その土地を開発するとき、いろんな事故が起こって、調査をしたらいっぱい子供の骨が出てきたんだって。もうたたりだって大騒ぎだったらしいよ。
気持ち悪い。でもそれ、人形関係なくない？
ここからが関係あるんだよ。その後ね、その土地では改めて地鎮祭ってのが行われて、その場所に捨てられた子供たちの霊を慰めるために人形が祀られたんだって。それがその呪いの人形なの。
祀られた人形なのに、どうして呪いの人形になってるの？
それはね、ある時、その人形を祀ってた祠が地震で埋まって誰も入れなくなっちゃったの。子供たちはそれが寂しくて悔しくて。だから誰かに気づいてほしくて、声が届いた人たちを祠に誘ってはその人形を渡すんだって。遊んでよって。人形を渡された人はホテルからは出られなくなって、ずっと子供と遊ばされるんだって。
それで、いつの間にか呪いの人形なんて呼ばれるようになったのね。
そういうこと。
でもさ、なんで今そんな話するの？
だって、さっきあんたに渡したじゃん、その人形。ねえ、何して遊ぶ？
สุดท้ายก็ขอฝากด้วยกับสปอนเซอร์ จี จี คีย์สโตร์ ดอท คอม ผู้ให้บริการทั้งเกมและ Wallet มากมาย อย่าลืมแวะไปอุดหนุนกันครับ ลิงก์ใน description ใต้คลิป แล้วไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ